สมุนไพรใช้ดีบอกต่อ อย่ารีรอเมื่อมีโรคภัย น้ำมันหมอทอนหัวใส น้ำมันหมอทอนหัวใสสรรพคุณมากมายครอบจักรวาล
สรรพคุณเลื่องลือเชื่อถือในคุณภาพมั่นใจใช้ทั่วกัน น้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาลน้ำมันสมุนไพรครอบจักรวาลครูหมอถอนหัวใสวันนี้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ตราใหม่เพื่อให้ถูกกฎระเบียบในการจดทะเบียนอาหารและยาหรืออย.เป็นสมุนไพรน้ำมันหมอถอนน้ำมันหมอถอนสรรพคุณเหมือนเดิมเป็นน้ำมันเดียวกันกับน้ำมันครอบจักรวาลมั่นใจและวางใจในสรรพคุณและคุณภาพแก้อาการโรคภัยได้นานานับประการด้วยสมุนไพรมากกว่า50ชนิดพิชิตโรคหาซื้อไว้ติดตัวและติดบ้านจากตัวแทนจำหน่ายทั่วไปฝากชื่อไว้น้ำมันหมอถอนน้ำมันหมอถอนจากสำนักพรานหน้าทองบ้านหน้าทวดตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอบอกกล่าวถึงเรื่องราวดีๆฝากน้องผีทั่วทุกที่ทิศา สมุนไพรดีที่ใช้กันนานมาปราบโรคาที่เข้ามารุกราน